สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับวิชาวิทยาศาสตร์กับคุณครูดรีมนะคะ ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สามในเรื่องชีวิตพืชน่ารู้ ในวันนี้เราจะเป็นการทบทวนบทเรียนนะคะ ก่อนที่จะทำแบบฝึกหัดท้ายบทนั่นเอง ครูจะทบทวนให้ตั้งแต่เรื่องแรกเลย อ่ะ มาดูเรื่องแรกที่เราจะทบทวนก็คือเรื่องปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของพืชนะคะ มีอะไรบ้างนักเรียนจำได้ไหมเอ่ย ปัจจัยที่ทำให้พืชเจริญเติบโตได้ก็จะมีทั้งหมดสี่หัวข้อด้วยกัน หนึ่ง แสง แสงช่วยให้พืชนั้นสร้างอาหารได้และใช้ในกระบวนการสังเคราะห์แสงนั่นเองค่ะ ต่อมาน้ำ น้ำมีประโยชน์ก็คือใช้ในกระบวนการสังเคราะห์แสงสร้างอาหารแล้วก็ทำให้พืชดูดซึมธาตุอาหารในดินได้ง่ายขึ้น อันดับที่สามก็คืออากาศ อากาศแบ่งออกเป็นสองแก๊สด้วยกันนะคะ ก็คือแก๊สออกซิเจนแล้วก็แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ แก๊สออกซิเจนให้คิดเหมือนมนุษย์เลย มนุษย์ใช้แก๊สออกซิเจนในการหายใจใช่ แล้วก็ พืชนั้นก็ใช้แก๊สออกซิเจนในการหายใจเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนอีกแก๊สหนึ่งก็คือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ พืชใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในการ สร้างอาหารนั่นเอง มาดูการข้อสี่ก็คือธาตุอาหารที่อยู่ในดินนะคะ นักเรียนมาดูกันนี่คือการเจริญเติบโตของต้นถั่ว เขียวนั่นเอง เริ่มตั้งแต่เป็นเมล็ดนะคะ แล้วก็ค่อยๆมีรากงอกออกมา เมื่อมีรากงอกออกมาลำต้นก็จะสูงขึ้นไป เมื่อลำต้นสูงขึ้นไปแล้ว เปลือกของเขาก็จะค่อยๆหลุดออกหลุดออกนะคะ แล้วก็ในเมล็ดถั่วเขียวบริเวณนี้จะมีการเก็บสารอาหารไว้ตั้งแต่อยู่ในเมล็ดเลย เมล็ดถั่วแบ่งออกเป็นสามส่วนคือ มีเปลือกหุ้มเมล็ด ส่วนที่สองมีอะไรคะ ต้นอ่อน และส่วนที่สามก็คืออาหารที่สะสมอยู่ภายในเมล็ดถั่วทำให้ถั่วนั้นเจริญงอกงามได้ พืชดอกมีหลายชนิดมากมายเลยที่นักเรียนเรียนไปแล้ว มีตั้งแต่ดอกกุหลาบ ดอกมะม่วง ดอกมะละกอ ดอกของต้นมะเขือเทศ ดอกทานตะวัน แล้วก็ดอกบัวค่ะ ในสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเรื่องส่วนประกอบของดอกกันไปแล้วว่ามีอะไรบ้าง แบ่งออกได้เป็นสองประเภทก็คือเกสรเพศผู้และก็เกสรเพศเมีย ในเกสรเพศผู้จะมี หนึ่ง อับเรณู สอง ก้านชูอับเรณู และ สาม ละอองเรณูนั่นเองค่ะ ส่วนในเกสรเพศเมียจะมียอดเกสรเพศเมียอยู่ด้านบนสุดเลย ภายในเกสรเพศเมียจะมีรังไข่ ภายในรังไข่จะมีออวุลแล้วก็เซลล์ไข่อยู่ด้านในค่ะ นี่คือส่วนประกอบของดอกนะคะ ถัดมาขั้นตอนหลังจากการปฏิสนธิของพืชดอก ส่วนใดกลายเป็นอะไรบ้างนักเรียนต้องจำให้ได้นะคะ ส่วนที่หนึ่งรังไข่จะเลื่อนไปเป็นผลนั่นเอง เพราะว่ารังไข่ อยู่ครอบคลุมทั้งหมดเลย เป็นส่วนทั้งหมดก็เลยเรียกว่าเป็นผล ส่วนภายในรังไข่มีผนังของรังไข่ใช่ไหมคะ เวลาเรากินผลไม้ ข้างในรังไข่ก็คือข้างในของผลไม้นั่นก็คือเนื้อของผลไม้นั่นเองค่ะ ต่อมาในรังไข่มีอะไร ในรังไข่มีออวุลซึ่งออวุลก็จะเจริญไปเป็นส่วนที่อยู่ในสุดของผลไม้ก็คือเมล็ด ใช้ในการนำไปขยายพันธุ์ของพืชดอกได้นั่นเองค่ะ วัฏจักรชีวิตของพืชดอก เช่นต้นมะม่วง เริ่มตั้งแต่การนำเมล็ดไปปลูก แล้วกลายเป็นต้นอ่อน เมื่อต้นอ่อนเจริญเติบโต ต้นอ่อนก็จะกลายเป็นต้นโตเต็มที่ที่ออกดอกแบบนี้นะคะ เมื่อออกดอกเสร็จแล้วดอกของมะม่วงก็จะเจริญกลายเป็น ผลค่ะ แล้วภายในผลก็มีเมล็ด วนเวียนแบบนี้เป็นวัฏจักรของพืชดอกค่ะ ร่วมด้วยช่วยคิดมาช่วยกันคิดเร็วๆนะคะ ข้อที่หนึ่ง ส่วนประกอบใดของต้นพริกที่ใช้ในการสืบพันธุ์ ต้นพริกเป็นพืชดอกใช่ไหมคะ หนึ่ง สอง หรือสามคะ ตอบข้อสามถูกต้องค่ะ ข้อที่สอง ข้อใดเรียงลำดับวัฏจักรชีวิตของพืชดอกได้ถูกต้องอ่ะ มาเริ่มกันเลย นักเรียนหา เมล็ดใช่ไหม เมล็ดเขาแทนด้วยตัว A อ่ะ หา A ก่อนนะ A อยู่ตรงนี้ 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 ตั้งต้นที่ A นะคะ ก็คือเมล็ด เมล็ดแล้วไปที่ไหน เมล็ดเมื่อเอาไปปลูกแล้วก็จะต้องกลายเป็นต้นอ่อน ต้นอ่อนก็คือ B อ่า A ไป B A ไป B ไหม ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นข้อสาม เมล็ดกลายเป็นต้นอ่อน เมื่อเมล็ดกลายเป็นต้นต้นอ่อนแล้วก็จะกลายเป็นต้นโตเต็มวัย ก็คือตัว E อ่ะ A B แล้วก็ไป E นะคะ อันนี้ไป E ไหม ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นตัดช้อยข้อสองทิ้งแล้ว แปลว่าตอบคำตอบก็คือข้อที่หนึ่งนั่นเองอ่ะ มาตรวจดูซิว่าถูกไหม เมื่อไปต้นโตเต็มวัยแล้วก็จะ ไปต้นที่ออกดอกแล้วก็ออกผลก็คือตัว D แล้วก็ไป C ถูกต้องนะคะ อ่ะมาดูข้อสามนะคะ มะเขือเทศมีวัฏจักรชีวิตเหมือนกับพืชข้อใดอ่ะมะเขือเทศเป็นพืชที่มีดอกไหมคะเด็กๆ เป็นพืชที่มีดอกนั่นเอง ข้อที่หนึ่งเฟิร์นเป็นพืชมีดอกไหม ไม่มี ตะไคร้มีดอกไหมคะ ไม่มี พริกมีดอกไหมลูก มี เพราะฉะนั้นตอบข้อสามนะคะ มาดูแบบฝึกหัดหน้าที่เจ็ดสิบเก้าเปิดหนังสือนะคะ วิทยาศาสตร์นะคะเด็กๆ ข้อที่สามถามว่า ศึกษาข้อมูลที่กำหนดให้เป็นแล้วตอบคำถาม มาดูพร้อมกัน คริสต์มาสเป็นต้นไม้เมืองหนาวในการผสมเกสร เมื่อเอาเมล็ดพันธุ์ของคริสต์มาสมา จะไม่ค่อยได้ผล เนื่องจากต้นคริสต์มาสเนี่ยมีช่วงเวลาที่จะผสมเกสรได้น้อยมาก เพราะเกสรเพศผู้และเกสรเพศเมียของเขานั้นบานไม่พร้อมกัน เกสรเพศเมียของต้นคริสต์มาสจะบานในช่วงเช้า ส่วนเวลาก็คือแปดโมงนั่นเอง แล้วหมดไป ส่วนเกสรเพศผู้จะบานตั้งแต่เก้าโมงถึงสิบสอง นาฬิกาก็คือเก้าโมงเช้าถึงเที่ยงนั่นเองนะคะ เขาให้นักเรียนเนี่ยแก้ปัญหาการผสมเกสรของต้นคริสต์มาสได้อย่างไร ปัญหาก็คือเกสรเพศผู้เนี่ย กับเกสรเพศเมียเขาบานไม่ตรงกัน เกสรเพศเมียของเขาจะบานก่อน พอบานเสร็จปุ๊บเขาก็จะหมดหายไปเลย และเกสรเพศผู้ของเขาเนี่ย ก็จะบานทีหลังใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น จะผสมเกสรได้ เราก็ต้องทำการเป็นยังไง ถูไปที่เกสรเพศ ผู้มีละอองเรณูเก็บเกสรเพศผู้ไว้ก่อน แล้วรอเกสรเพศเมียบานใช่ไหมคะ ค่อยนำไปถูกับเกสรเพศเมีย อ่ะ วิธีการแก้ปัญหา เท่านี้ ก็จะเป็นการช่วยให้ ต้นคริสต์มาสนั้นผสมเกสรดอกไม้ได้นั่นเองนะคะ ข้อสามเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูข้อสี่ ขีดเครื่องหมายถูกหน้าข้อที่ถูกและกากบาทหน้าข้อที่ผิดกันนะคะ เด็กๆ ข้อหนึ่งดอกของทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์ถูกหรือผิดคะ ดอกทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์ถูกต้อง รังไข่จะเจริญกลายไปเป็นเมล็ด รังไข่มันคือทั้งหมดเลย รังไข่เจริญไปเป็นเมล็ดข้างในใช่ไหม ไม่ใช่นะคะ รังไข่ต้องเจริญไปเป็นผล ผลจะเจริญเติบโตขึ้นเมื่อกลีบดอกเหี่ยวแล้วหลุดร่วงไป กว่าที่ผลจะเจริญเติบโตได้จะต้องเป็นไงคะ ดอกจะต้องเหี่ยวแล้วหลุดไปก่อนเมื่อถูกการปฏิสนธิแล้ว เพราะฉะนั้นข้อสามถูกต้อง ข้อสี่เมื่อนำเมล็ดพืชไปปลูก ส่วนดอกจะงอกออกมาเป็นส่วนแรกใช่ไหม ดอกงอกออกมาเป็นส่วนแรกใช่หรือไม่ ไม่ใช่ รากงอกออกมาเป็นส่วนแรกนะคะ ถัดมาผล ที่มีเมล็ดอยู่ภายในจะเปลี่ยนแปลงแล้วกลายเป็นดอก ผลกลายเป็นดอกใช่หรือไม่ใช่ พืชดอกจะต้องมีดอกออกดอกก่อนค่อยเป็นผลใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น ข้อห้าก็ผิดนั่นเอง ถัดมาข้อห้าดูแผนภาพแล้วอธิบายวัฏจักรของพืชพอสังเขป อันนี้คือพืชอะไรต้นถั่วแปบนะคะ วัฏจักรของต้นถั่วแปบก็คือพืชดอกชนิดหนึ่งเริ่มตั้งแต่อ่ะเวลาเราเริ่มวัฏจักรเราเริ่มตั้งแต่ เมล็ดเลย เริ่มตั้งแต่เมล็ดเลยนะคะ ก็คือเริ่มตั้งแต่เมล็ดไป ปลูก แล้วก็อันนี้เป็นอันดับหนึ่งนะ วนมาอันดับสองเมื่อนำเมล็ดไปปลูกเมล็ดกลายเป็นต้นอ่อน เมื่อเป็นต้นอ่อนแล้วเป็นต้นโตเต็มวัยออกดอก ออกดอกแล้วในดอกก็จะเจริญ กลายเป็น ผล นำวัฏจักรของต้นถั่วแปบมาเขียนให้ถูกต้องนะนักเรียน เริ่มตั้งแต่นำเมล็ด อันที่หนึ่งนะคะ เมล็ดกลายเป็นต้นอ่อน และก็ต้นอ่อน จะเริ่มเติบโต ถ้า หมุนเวียนอย่างนี้นะคะ ก็คือวัฏจักรของพืชดอกก็คือต้นถั่วแปบนั่นเอง เปิดหน้าแปดสิบเอ็ดนะคะ มาให้นักเรียนเติมหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองถึงห้านะคะ หน้าข้อความเพื่อเรียงลำดับขั้นตอนการสืบพันธุ์ แบบอาศัยเพศของพืชดอก ขั้นที่หนึ่งเริ่มจากละอองเรณูเกสรเพศผู้ปลิวไปตกบนยอดเกสรเพศเมีย เมื่อมันปลิวไปตกแล้วเราเรียนไปแล้วปลิวไปตกแล้วมันจะงอกอะไรคะ งอกหลอดออกมา ข้อไหนมีงอกหลอดบรรทัดล่างสุดเลยอ่ะข้อสองงอกหลอดออกมา เมื่องอกออกมาแล้วเกิดการปฏิสนธิแล้ว ปฏิสนปฏิสนธิแล้วกลายเป็นยังไง รังไข่และออวุลเจริญกลายเป็นผลและเมล็ดนั่นเอง ถัดมาเมื่อเจริญกลายเป็นผลและเมล็ดแล้ว เป็นยังไงคะ เหลืออะไรบ้าง เหลือเมล็ดงอกเป็นพืชต้นใหม่ได้ หรือนำเมล็ดไปปลูกในบริเวณที่สภาพแวดล้อมที่เหมาะสม ก่อนที่มันจะงอกเป็นพืชต้นใหม่เราก็ต้องนำเมล็ดไป ปลูกก่อนใช่ไหมคะ ข้อสี่แล้วก็ข้อห้าเติมเลขให้ครบเลยนะคะ ถัดมาหน้าแปดสิบสองถามว่า น้ำมีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชหรือไม่อย่างไร ข้อสองแสงมีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชหรือไม่อย่างไร มีผลไหมคะ มีผลเพราะพืชใช้แสงในกระบวนการสร้างอาหารและก็ในกระบวนการ สังเคราะห์แสงด้วย หากพืชได้รับน้ำไม่เพียงพอเป็นเวลานานจะเกิดอะไรกับพืชคะ พืชก็จะเป็นไง พืชจะเหี่ยว เฉาและตายได้ ข้อถัดมาดูภาพแล้วบันทึกผล หมายเลขที่เป็นปัจจัยจำเป็นต่อการดำรงชีวิตของพืชให้นักเรียนเติมเลขมา หนึ่ง ปุ๋ย ปุ๋ยหรือธาตุอาหารใช่ไหมลูก ใช่ ข้อสอง มด มดจำเป็นไหมคะ ไม่จำเป็น ไม่ต้องใส่มา สาม เมฆ เมฆเกี่ยวไหม ไม่เกี่ยว สี่ น้ำใช่ไหมคะ ใช่ ดินเนี่ยก็จำเป็นเหมือนกันนะคะ แต่อย่างที่เราเรียนมาข้าง ตั้งแต่ต้นชั่วโมงเลยที่คุณครูทบทวนปัจจัยในการดำรงชีวิตมีกี่ข้อ สี่ข้อนั่นเองก็คือ มีอะไรบ้างคะ แสง น้ำ อากาศ แล้วก็แร่ธาตุ เพราะฉะนั้นจะมีหมายเลขใดบ้าง หมายเลข หนึ่ง สี่ แล้วก็ หก นั่นเอง วันนี้ก็ จบแบบฝึกหัดไปแล้วนะคะ หวังว่านักเรียนจะเข้าใจ แล้วก็ทำได้ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ